กุ้ง
โอ้ยไอ้ไอ้พวกโน้ตที่ว่ายังไม่ได้ปลูกถ้าปลูกอ่ะเพราะว่าจะเสนอว่าให้ทำ
ไม่ใช่ อันนี้
อันนี้ของใครอ่ะ
ของพี่ตุ้ม
ตรงหน้าของ
สวัสดีค่ะ
กินเลยตรงหน้าเองตรงพระน่ะอยากทำเป็นแบบ
มีลิปสติกให้หนูทาไหม ดูหน้าหนูดิ
เขาเรียกอะไรเป็นเอาไม้เอาไม้อะทำคล้ายๆโดมหรืออะไรก็ได้ทำเป็นโดมแล้วก็ปลูกไอ้พวก พวกปลูกผัก
พี่กุ้ง
ที่เป็นเครือน่ะขึ้นมา
พี่กุ้งให้ทาซอสมะเขือเทศแทน
มันมันเริ่มได้แบบเป็นอุโมงค์เราจะทำแบบ
เนี่ยสีแดงสีแดง
สีแดงด้วย
คือคือกำลังดีไซน์ว่าอ้าวไปซื้อเราเลย คิดอยู่นะ
พอดีว่า
ไป
ไม่สุก ไม่สุกเลย
ก็ก็ใช่ก็หมายถึงว่าปลูกผักกินได้นี่แหละแต่เพียงแต่ว่าทำเป็นโค้งเพื่อที่ให้มันสวยงามเพื่อให้คนมาถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยก็คิดแบบนั้นไง
เอ่อ
เออก็คิดอย่างนั้นนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คิดไปอยู่ว่าเออตรงนี้ตรงนี้แต่เราคิดว่าตรงนี้ตรงนี้นะ
พอดีวันนี้มีของขวัญที่แบบว่าตกรอบจากเมื่อวาน
แบบก็ กดแบบเอาแบบแบบไว้อยู่มีแบบไว้อยู่ ก็คิดไว้อยู่ก็เลยว่าโอ้ก็เลยเอาเขาจะทำแล้วเหรอ
อ่าสีเขียวอ่ะ
จะบ้าเหรอไง
เอาสีแดงแล้วแกรอรุ่นหนูแต่เนี่ย
เดี๋ยวดิขอให้เจ้าของเขาเข้ามาแป๊บนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ของตาดำนะคะ ที่เมื่อวานตาดำบอกในไลฟ์ว่ามีเงินล้านอยู่ในนี้ พี่ตาดำบอกว่า อันนี้เงินล้านให้ให้ให้มาแกะนะ อันนี้เอาไว้ก่อน แกะของคนอื่นก่อนนะคะ
รอรุ่นนี้
Happy Birthday ย้อนหลังขอบคุณค่ะ
มันเกิดที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้
มันเกิดเราแม่เมื่อแต่กระตัง
อันนี้จาก น้องอารีรัตน์ อารีรัตน์บอกว่า
พระรามสอง
ส่งไม่ทันวันเกิด แต่ว่าส่งย้อนหลังมาให้
ผม
ชัดเลยชัดเลย
ผม
ไปตามแก๊งบ้านเมาส์มานะคะว่าพี่กวางไลฟ์ใน
มันฉีด
ไอจี
สเปรย์มันฉีด
บ้านเมาส์อยู่ไหมเนี่ย
อุ้ยหมอตั้งเยอะ
ระวังจิ้งจกนะของตาดำ แรงมาก หายใจไม่ออกดิฟิล์ม ใส่แค่นี้ได้ไหม
เจ็ด
อันนี้มีการ์ดของน้องอารีรัตน์ด้วยนะ
ล้อรุ่นเนี่ยล้อรุ่น
ล้อรุ่นอะไรเล่า สอนภาษาโคราชเรื่อง มีแต่คนโคราชเด้
รอรุ่นรอรุ่นรอรุ่นแบบ
ล้อรุ่นกองรุ่น
ล้อรุ่น
ไม่รอรุ่นแล้วดีใจกับน้องไงรอรุ่นแล้วดีใจด้วยไง
ล้อรุ่นแก่งตาดำนะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่แบ่งพันเป็นปื้นเนาะ
เนาะ
เอ้ย แกะให้หนูหน่อย
สองซอง ซองเหมือนกระดาษไขเนาะ
แกะไม่ได้ ไปแล้วค่ะ
ไปไปนานแล้ว
ไปไหน
สนามมีโรงพยาบาลสนาม
ไม่สนามก็ คนใต้เหรอ พี่นักวิ่งคนใต้เหรอคะ
เอามันเป็นกาว
เอามันเกเป็นกาวนะ
เออ แบ่งพันต้น
ไม่ การ์ดการ์ด น้องบอกว่าสุขสันต์วันเกิดพี่กวางขอให้พี่กวางปีนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเป็นปีที่เริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ๆด้วยความ อย่างเนี้ย มุ่งมานะภาคเพียรขอให้ประสบ ขอให้สำเร็จจากเป้าตามเป้าหมายอย่ากังวลที่จะ โตขึ้นเพราะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขวะสัน <laughs> ความสุขให้มีความสุขมากๆเป็นรอยยิ้มของลูกบ้าน miranpan ตลอดไป นานาเอาน้องชื่อนานาเหรอพี่อะเรียกเรียกอารีรัตน์มาทุกครั้งเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แกะไหน
ใส่ผมได้ไหมเนี่ย
ใส่ไม่ได้หรอพี่กุ้ง กล่องเขาจะแตก
ใส่ผมก็โกนหัวมาเถอะใส่ผมน่ะ
ยัว
สวัสดีหกร้อยคนนะคะ
อุ้ย
เอ้ย เขาไม่ติดตรงหน้าอกเขาติดตรงหน้าผากแกน่ะ
อุ้ย
มีลูกแก้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นหล่น
โอ้ยลูกแก้ว
อุ้ย
ลูกแก้ววิเศษ
เอาไปให้เมื่อไหร่
ลูกแก้ว
เอ๊ะนี่ดิ
เฮ้ยมันใส่ด้านไหนน่ะ
ไม่ไม่ไม่วัด
อันนี้เหรอคะในหลุมนี่เหรอ
ใช่ ไขลานไขลานรู้ละ
โอ้ยเขาเป็นลูกกวางอยู่ข้างใน
ไข ไขลาน เป็นไขลาน มีเสียงไหมน่าจะมีเสียง
แล้วมันเปิดได้ไหมเดี๋ยว
น่าจะมีเสียงอ่ะ
อืม
มันเป็นมันเป็นแบบ ที่ชาร์จด้วยเหรออุ้ยหนูทำไม่เป็นน่ะบ้านนอก
ไหนนะ
ลงชาร์จเลย
อ๋อ แล้วเขามีไฟไหม
นี่
นี่
นี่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 
ไม่ก็หนูเออเห็นไหม
ยังไม่เสียบไหม
โอ้ไม่เคย
มีฐานไหม
ไม่ไม่
เล่นเลยเหรอแบบนี้
เฮ้ยมันไม่เห็นมีไฟเลย
ก็ยังไม่เสียบไหม
มันไม่ได้ใช้อันนี้หรอ
ตั้งตรงตรง
เนี่ยอันนี้มันเป็นสวิตช์น่ะ
นี่เขาเสียบชาร์จไฟก่อน
อ๋อมันไม่มีไฟ
อืม
มีลูกกวางอยู่ในลูกแก้วด้วยนะคะน้องบอกอันนี้สั่งทำ ขอบคุณมากๆนะคะ
สวยมากอ่ะ
สวยหนักด้วย
สวยอ่ะ ใช่สวยอ่ะ
พ่อลูกแก้วอะนะ
อืม
สวยอ่ะ
อันนี้เก็บไว้
อืมสวย
เอากล่องอื่น พี่กุ้งเดี๋ยวจะตีนะ
ไหนจะมอง มองไงจะเห็นนะ
มีค่ะมีมีลูกมีมีลูกกวางขาวๆอยู่ข้างใน
อ๋อ
มองเห็นไหมเนี่ยต้องเปิดไฟค่ะมันจะมีไฟขึ้นมา
เนี่ย
ไม่มีไฟแต่ว่ามัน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 แจ้งนะมันแจ้งเฉยๆไง
น่ารักใครก็ได้ตามแก๊งบ้านเมาส์ใน ในกลุ่มไลน์บ้าน miranpan ให้หน่อย
มีที่ชาร์จแบตไหม
จิ๋มกระจิ๋ม
ไม่ใช่มัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักจัง
อยู่แต่ว่ามัน
น่ารัก
ที่ชาร์จแบตอะ
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ของ พระรามสองผู้ส่งพระรามสองเอ้า <laughs> เดี๋ยวนะชื่ออยู่ไหนอ๋อชื่อคุณจันแรมนะคะ
ดูเอาเลย
ไม่รู้ว่าเป็นของขวัญหรือเปล่าแต่ก็อันนี้เป็นขนมนะคะอันนี้ส่งมาแบบว่า
นี่อย่าง
จะเสียบปลั๊กหรอไม่ถึงหรือเปล่า
เขาได้ไหม
ถึงไหม มีขนมมาให้นะคะ
ใช่มันติดแต่ว่าเป็นลูกแก้วเออมันแก้วที่เฉย
ทองแท่งอันนี้ทองแท่ง <laughs> ขอบคุณนะคะ
มันไม่ได้ใส่ตา
ในลูกแก้วสวยใช่ข้างในลูกแก้วสวยมากแต่ว่าต้องมีไฟ โอ้ยหัวกวางทิ่มหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวเหรอ
โอ้ยสวยมาก
กลางคืนเปิดก่อนนอน
สวยสวยเอา
ฟังแล้วนอนหลับเลยนะเนี่ยแบบ
เอาไปดูไปดูพาไปเบิ่ง
ฟังแล้วนอนแบบนั่น
เฮ้ยมันวิ่งได้นะน่ะ
วิ่งได้ด้วยเหรอเอาไหนอะ นี่
มันต้องติดเก๋าอ่ะ
สวยอะ
ถ้าติดเก๋าวิ่งโต๊ะ
ต้อง ถ้ามันติดกาวกับลูกแก้วมันก็จะไอ้นี่ดิ
นี่นะ
ไม่มีติดเขาไม่ติดกาว
พื้นเลย
อ๋อกับพื้นมันโต๊ะกระเดื่องใช่ไหม
อ๋อ
มันเลื่อนเลย
วันนั้นที่ไปไปที่ไหนวะ ไป
เอาไว้ไลฟ์คืนนี้ ฮะ
โอ้สวย
ฮะเอาอันไหนไว้ไลฟ์คืนนี้
ไหนลองเปิดเปิดไฟไม่มีอะไรอยู่ในนั้นปุ๊บ
มันไม่ยกกลับแล้วนะ อุ้ย
โอ้อุ้ยสวยพอเปิดแล้วดูดิขึ้นไปบนฟ้า
ใช่ตรงที่มืดแล้วเรา
เออ
เปิดก่อนนอนอ่ะเอ๋กวางมันจะสวยมาก
โอ
แล้วเขามีแสงขึ้นข้างบนด้วยค่ะดูดิ
้
วันนั้นไปอะไรวะไปที่ไหน
สวยสวย
น่ารักอะ
ไปไปเซ็นทรัลไปกับลูก้
โอ น่ะโอ้นั่นไงลูก
ไปเห็นแบบแบบแบบเนี้ย
สวยนะ
เออสวยสวยน้องกวางสวย
คล้ายๆอย่างเงี้ย โคตรแพง
แพงนะ
เออพี่ไปดูแล้วว่าจะลองซื้อออกมาอันหนึ่งไอ้สองพันสองพันสามสองพันสี่
สวยมากสวยมาก
เหรอ
โอ้แพง
ชาร์จแป๊บเดียวเองอ่ะมันขึ้นไฟแล้วล่ะ
ดูดิน่ะดูข้างบนโอ้ถ้าจบจุดมืดๆท้องไฟสวยน่ะดูไปนอนกวางเนาะ
ไม่ก็ มันก็จะหมุนไงมันก็จะหมุนแล้ว
เอากล่องนั้น
กวางไม่มีแต่ขนม
บ้านเมาส์มารายงานตัวตามบ้านเมาส์มานะคะกล่องบ้านเมาส์ถึงแล้วนะคะเมื่อคืนที่ให้พี่กวางรอ กล่องบ้านเมาส์ถึงแล้ว
เล็กน้อย
เปิดก่อนจะพ้องจริง
เอาไว้ให้ลูกดิ
แหวนเนี่ย
อันนี้ของของของ
เอาไว้ให้ลูกจริงไหม
ของคุณ
เอาไว้ให้ลูกจริงไหม
อะไร
แหวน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 
เอาไว้ให้ลูกจริงไหม
โอ้
เงินเงินเงิน
ยเอาใส่ลูกมาให้ให้เขาดู
เออ ให้เขาไอ้นั่นก่อน
เอ๊ะเดี๋ยวไป
เขาใส่มาในไหนอะน่ะ
เดี๋ยวไปให้ลูก
ใส่มาในไหนปันไม่เห็น
เมื่อกี้เขาใส่มาในไหนกุ้ง
ปันไม่เห็นว่าในกล่องขนมอ่ะ
ในนี่เนี่ย
ใช่
มีลูกอันนี้ด้วย แล้วเมื่อกี้พี่กวางบอกว่าให้พี่กุ้งเอาไปให้ลูกดิ
นี่ พี่แบ่งทำด้วย
เออมีจดหมายน้อยด้วย
มีจดหมาย
มีจดหมายน้อยด้วย
ของกวาง
ห่อเงินมาอีกหรือเปล่า
หมุนอ่ะ
จดหมายน้อยบอกว่า สวัสดีค่ะพี่มินพี่กวางผม เอฟ ซี ใหม่ ผมติดตามพี่ๆได้สี่เดือนแล้วชอบพี่พี่มากพี่น่ารักมากๆพี่เป็นตัวของตัวเองผมจะเป็น เอฟ ซี พี่ตลอดไปแล้ว support พี่พี่
อยากดูใส่ได้ไหม
ตลอดไป เอช บี ดี พี่กวาง ขอให้พี่กวางมีความสุขมากๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นความ
พี่ตลอดไป แก บอกพี่ตลอดไป
อยู่เป็นคนน่ารักแบบนี้ไปตลอดนะครับน้องแรมไม่รู้จะซื้ออะไรให้ครับ
ไปยืนเอง
<laughs> ขอบคุณนะคะ
นะ
เองไปยืนบอกว่ากุ้งบอกว่าจะเอา
ได้ได้อันเนี้ยที่แบบว่าสมัยเด็กน้อยที่เขาขายออกจากตู้อะ
อ่าไหนมาให้ลูกพี่
แกะไม่ได้แล้วอะพี่กุ้งอะ
เขียวเขียว
อ่ะไปให้ลูก
อู้
สองแสน <laughs> นี่มีสองแสนนะคะ
ห้าร้อย
เอานับก่อนอีก <laughs>
อืมคาดคะเน
สองเอา
คาดคะเน
ไม่ถึงไม่ถึง
สามร้อย
สามแสนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ทำไมมีแบบนี้เขาถึง
นี่
เอาใส่ไปคืนด้วย อย่าไม่ให้ลูกใส่ไปไปเลย โอ้ย มันยัดอยู่นี่เว้ย
อ้าว จะดูถูกแกมันไม่มีเนี่ยแหละมันโล่งมันใส่ชวบชวบชวบเลยนะ
อืม
ถ้ามันเต็มเสื้อในนี่ไม่มีที่ใส่นะ
แต่เต็มแต่ไหนมันจะได้รัดไง
อันนี้ของคุณกันดานะคะ
มีในลืม
รอพี่กวางไปแกะกล่องที่กำแพงเยอะมากๆเยอะมากๆจริงๆพี่มิ้นส่งมาให้ดูแบบน่าจะถึงร้อยได้มั้งน่ะ
ส่งไปที่บ้านอ่ะเนี่ย
ส่งไปที่นู่นนะคะไปกองไว้น่ะ
โอ้ยตาย โอ้
ไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่ อันนี้เป็นขนมนะคะหรือเปล่า อย่างนี้ เด็กชายข้าวโพดคั่วโอ้รู้เลยใครรู้เลย
ไม่มาซีนมา เชียร์ กันกระแทก
การกระแทกนะ
เฮ้ยเขาเอามาสองกล่อง หยาบคายมากเลยอ่ะหล่นหายหมดยัดตรงนั้น <laughs> มันมันจะหล่นเหรอ มันจะปืดถึงนู่นเลยไง
เนี่ยขนาดเขายังรู้
โอ้ยพี่กุ้งเราไม่ได้แบบโชว์สวยเนาะ
อู้แตกหมดเลย
มันแตกเหรอไม่แตกหรอก
ขนม
เขาห่อมาหลายชั้นอยู่เอ้ยมันกลับด้านหรือเปล่า เหมือนกลับด้านเลย
ขนมอะไรวะ
อะไร
บราวนี่บราวนี่ค่ะ
อ๋อ
บราวนี่คืออะไร
ใส่แมสดีๆ บราวนี่ค่ะ
มีเขย่าด้วย
น่าจะเป็นพวก
ขนมขนมบราวนี่มีสองอัน
เอาจับนี้เกี่ยวมาจับมา
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นบราวนี่หรือเปล่า
อืมอืมอืมนี่หรอกอืม
น่าจะเป็นรองเท้า
อันนี้บราวนี่ค่ะ เดี๋ยวดิแกะนี้ก่อน
เรานี่อีกแล้ว เรานี่
แก๊งบ้านเมาส์มาครบยังคะ เหลือกล่องอีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้าย
เดี๋ยวเอาไปให้เจให้ลูกมันก่อนรู้สึกว่าเหมือนแบบ
หุย อันนี้ อันนี้เป็นสีแดง
เอเชอรีนแบบเหมือนจะกินแล้วแบบเหมือนเกรงใจอะไรประมาณนี้ไงอายอาย
เขาขี้อาย เขาขี้อาย เขาขี้อายเจอกันเป็นอาทิตย์ก็ยังอาย <laughs> อันนี้เป็นสีนี้
เฮ้ยน่ากินกว่านี้
น่ากินนะ อันนี้เป็นเนื้อแบบ น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร butter อะ ขอบคุณน้อง น้องป๊อปนะคะ น้องป๊อป
เขาบอกต้องทำก่อนถึงจะได้
พี่กุ้งยกยกให้หน่อยยกยกถือดีๆ
อ๋อยัง ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วค่ะ สวัสดีเป็นร้อยคนนะคะ
ไม่ได้ดู เดี๋ยวไปดูให้เพราะว่า
อันนี้ของ
เดี๋ยวไปเอานั่นมาแล้ว
คุณมายุรีนะคะ บอกว่าให้เปิดวันเกิดนะคะ โอ้เมื่อวานเลยมาแล้ววันนี้เปิดไม่ได้แล้วงั้นนะ
อันนั้นอะไร
ขนม
บราวนี่กับอะไร
บราวนี่กัน
น่ารักกว่า
เลด
เหรอ
เลด
เริ่มเป็นแบบ
มาแต๋วมาบราวนี่
อหย่างวะ
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อเลดอ๋อขนมเมื่อกี้มันชื่อนี้เหรอ
ลองจาน
มา
สบายดี สบายดีผู้สาวลาวแม่นบอ มาจากลาวแม่นบอ
พี่พิมกินยังอันนี้นะกินอ่ะ
กินแล้วค่ะกินแล้วอันนึง
เอ็กสูตรเหรอได้ยัง
จุนก็กินแล้วค่ะมันหายแล้วคนละอัน
เอ้า อันนี้แกะไม่ได้ละ มันหนา
อุ้ยใส่จานเลยเหรอไม่ต้อง
หืม
ถ่ายรูปไปยัง
ให้เขาถ่ายรูปก่อนไหม
ขายแล้ว
โอ้จิตใจทำด้วยอะไรอะเราอะ
มันเป็นยังไงอะ
เราต้องให้เจ้าของเขาแบบว่าเออถ่ายลงถ่ายรูปนิดนึงอะ
เออให้เขาถ่ายรูปก่อน
จริง จริงถ้าเป็นกวางอะจริง
โอ้ก็ หยิบ
ให้เขาถ่ายรูปก่อนไหมอะ
หยิบใส่จานให้
แน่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 
มันเลอะ กูพี่อิ่มแล้ว
นั่นแหละอยาก
แน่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 
คุณจ๋าเราลองแกะดูมันเป็นยังไง
เบานี่
อ๋อ บอเนี่ย
เบาที่นี่
เขาห่อมาอย่างดีเนาะ
พี่ปันวันเกิดพี่เบล
ไม่รู้นะของหาย
เขาห่ออันนี้มันสี
ไม่มากวนหรอ พี่เบลไปไหนนะไปในเมืองเหรอ
ไปที่ต้นไม้
ไป ไปเข้าป่า
พี่เบลไปเข้าป่า
เขาพูดถึงพี่เบล
เอฟ ซี พี่เบล
เอฟซีพี่เบล
ฝากอะไรพี่เบล
เพราะว่าทำไมวันนี้ไม่เห็นพี่เบลไงเพราะหนู
ไปเข้าไปเข้าป่าซื้อต้นไม้มาปลูก
แกะของ ไปซื้อของไปซื้อต้นไม้มา
ปุ๊บปุ๊บเอาแบ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปสามชิ้น
มาปลูกที่สำนักงานเพราะว่ามี
เฮ้ยโอ้ให้เขาถ่ายรูป
อ๋อเขายังไม่ถ่ายรูปใช่ไหม
โครงการ
ผมไม่กิน
ฉันจะเอากล่องฉันจะ
ผมอิ่มแล้ว
อันนี้อะไรเขาลองมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทิ้งใช่ไหม
เขาก็ถ่ายในกล่อง
อันนี้คือ
เอาออกจานทำไม
กันกระแทกเอ้ยนี่ไม่ใช่ของหนู
อันนี้คันตะวัน
อันนี้ของพี่ตุ้ม
เอาของ
มันยังกินได้อยู่มันยังมีอยู่
เอาวางถ่ายเธอเร็วจะกิน
นะวันนี้ทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์อยู่
อันนี้กล่องไว้เนี่ย
อ๋อเสื้อ
กล่องแข็งไม่ได้การ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ใช่ได้ไหม
เสื้อค่ะเสื้อ
เออแซ่บเลย
ขอบคุณนะคะ
มันนาฬิกา
แล้วก็มีเดี๋ยวมีการ์ดก่อน
โอ้โห
อุ้ยมีรูปด้วย
การ์ดเขียนว่าน้องกวางคนสวยบิ๊กบอสหนึ่งพัน <laughs> บิ๊กบอสพันล้านสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้น้องกวางมีความสุขคิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาทุกประการขอให้
เออพอดีเลยเนาะ
เอ็มแซ่บ
ธุรกิจครีมอาบน้ำ miranpan
ขาดี
เจริญรุ่งเรืองยอดขายพุ่ง
อุ้ยมีเทียนน้อยด้วย
ทะลุทะลวงหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหน่อยย้ำด้วยนะหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ดูกระดองว่าให้พระป่า
ขอให้น้องกวาง รักษาสุขภาพ อย่างนี้ทานอาหารให้ครบเวลาให้ตรงเวลาดื่มน้ำมากๆ
โอ้ยมีของแต่งตัว
ไอ้กบ ไอ้
เอา
เนี่ย
กบห้ามือ
กล่องนั้นมาก่อน
กล่องน้อย
เออกล่องเป็นแบนๆน่ะ
เรื่องของเราเราจะรออยู่กัน ปอรอด้วยนะ
อ๋อจะใส่นี่ใช่ไหม
รอให้อยู่กับพี่มิ้นที่กำแพง <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ยูริใช่ไหมพี่ยูริขอบคุณนะคะ
อ๋อมีเค้กข้าวโพดคั่วเหรอ
ถ้าอ่านว่าอะไร
อุ้ยมีทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวนี้นะอุ้ยลิฟปัชออนนะมีทุกอย่างเลยดูดินะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็น
มีกระทั่งแว่นตาใช่ไหมนั่นโอ้ของแว่นตา
เขารู้หมดเลย
นี่
เฮ้ย
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นพวก
ที่พัดคุณตา
เครื่องแต่งหน้าโอ้
เออ
โอ้โห
นะ
เครื่องแต่งหน้าแต่วันนี้คือหน้าสดมากเลย
แฟนผมขาย
<laughs> คิ้วก็ไม่มี
เนี่ย จริงอ่ะ
เออ
อะไรนะ
ขายยี่ห้ออะไร
อันนี้แหละ
อันนี้เหรอ
ขายยี่ห้ออะไร
จริงเหรอ
ยี่ห้อนี้เหรอ
แล้วก็ไอตัวปัดคุณตา
นี่ มีเฉพาะแค่สีน้ำตาลนะพี่จะซื้อ
ชอบ ชอบแต่งหน้านะคะแต่ว่า
น้ำตาล
ไม่รู้
ตั้งแต่ใส่แมสก็ไม่ค่อยแต่งเลย
แกก็กลับแล้ว
มาคาร่าก็มีนะ
พี่อยากได้สีน้ำตาล
ผมเคย
อัน
อ่ะ
เห็นกล่องอยู่
นี้นะคะ
พี่อยากได้สีน้ำตาลสีเดียวเขาใช้ก็ส่วนถุง
นี่นาฬิกา ใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
นาฬิกานาฬิกา
นาฬิกา
นาริโมงไง
นาฬิกา
นาฬิกา
ใช
อุ้ย่น่ารัก
อุ้ยสวยมาก
ดูดิ
มันเหมาะกับคนหวานๆแบบพี่มากเลย
นี่ แว่นตาก็มีนะครบเซ็ตครบชุดเลย โอ้ยตายแล้ว
แม่ เดาพิษนึกว่าจะรองเท้า
แล้วก็มี
นี่
โอ้โห
พาเลตอันนี้นะคะ
เสีย เสีย
มันเป็นได้แต่ว่า
อันนี้ถ้าแบบว่าจริงๆแล้วก็จะใช้แค่แบบ
มีแป้งด้วยนะ
แค่แค่นิดตรงนี้เออแค่ตรงนี้
โทนนะ
ทำยังไงแล้วไอ้ที่พี่ใช้แต่สีน้ำตาลอยากได้ได้สีน้ำตาล
ได้แป้ง
แบ่งแยกเลย
เกสด้วยกันเลย
โอ้ไม่ใช่
เราใช้แต่สีน้ำตาล
อันนี้คืออะไรล่ะ
กำไรอ่ะ
ข้อมือ
อันนี้
ข้อมือ
เออ
อุ้ยดูดีน่ารัก
กำไลข้อมือ
กำไรข้อมือ
ข้อมือข้อมือ
นาคหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วเขามีอะไรไม่รู้ห่อตรงนี้ด้วยเอากันไกรนี่ จี้เหรอไม่ใช่หรอ
อ๋อแหวนเพชร
ไม่
แหวนเพชรเหรอ
แล้วมาดูของแก
ป้าน้อยไม่อยู่ดิ
น่ารักดีเอ้ยตังหูเนี่ย
นี่
ไอ้ไม่ต้องหูเหรอ
เข็มกัด
ไม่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 
ไม่ใช่มั้งไม่น่าจะใช่ตรงหูหรอก
เข็มกัด
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก
อยากรุ่นกล่องน้อยเนี่ยรุ่นกล่อง
กล่องน้อย อันนี้ก็เป็นข้อมือค่ะ
ข้อมือ นั่นก็ข้อมือเอ้ย
เป็นรูปหงส์นะ
อื
เป็นรูปหงส์นะคะ
ม
เป็นพวกไอ้นั่นหรือเปล่าเพชรเอเพชรเออะไรอะชวาอะไรชวาล็อกซี่อะไรอะ
หนูอ่ะไม่รู้จักของแบรนด์เลย
ชวาล็อกวัสล็อกซี่อะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่เคยใช้แบรนด์กับเขาเลย
คือมันหน้าเขาไม่ใช่ทองก็ไม่ใช่
ชวาล็อกซี่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพวกเอ
น่ารักขอบคุณค่ะ
เอาละ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมนะ
วาล็อกซี่
อืม
ถ้าเดาไม่ผิด
อะไรเนี่ย
ไม่รู้
น้ำหอม
ชวา
ยกขา ใช่ไหมเขาเรียกน้ำหอมยกขาไหม ที่เป็นรูปยกขา เนี่ยเนี่ยน้ำหอมอะไรคะ ที่เป็นรูปผู้หญิงยกขาอย่างเงี้ย ที่มันดังๆน่ะที่เห็นพิมพ์ริพายเคยขาย ผู้ชายที่ไหนเขาแต่งหน้ากันครับบอสเอา เดี๋ยวเรามาต่อยกัน <laughs> พี่เป็นผู้หญิงเด้
เทินเทิน
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ โดนโดนรอบข้างกดดันให้เกาะแกะกล่องเล็กอะ
อุ้ยน่ารักเชียว
โอ้ย
อ๋อ
เซ็กซี่น้ำหอม ยังเนี่ย ชองปอง ชองปอง <laughs> อืม
งอผู้หญิงยกขาไอ้เราก็ไปยกแขนที่ไหนได้ก็กวด
กลิ่น ขามันคือขาเดี๋ยว ขอบคุณนะคะ
เจ็ดนี่ก็หลายบาทกันด้วย เนาะ
น่ะแว่นตา
เอฟ ซี หนูมีแต่คนรวยๆอย่างนั้นแหละคนจนหนูไม่คบคนจนอ่ะเพราะว่าหนูอะรวยมาก <laughs>
เอาลอย
เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะ มีกล่องแดงด้วยอันนี้น่าจะเป็นแหวนเพชรสิบกะรัต
แว่นตา
ใช่
เงินตา
อืม
เงินตา
ยังไง อ๋อ
แว่นตา
ท็อปเจริญนะ
กองแสง
กุชชี่
กุชชี่กุชชี่เบล
อื้อหื
กุชชี่
อสวยมาก
สวยนะ
เหมือนเหมือนคนเออ
แหมเซตนี้เท่าไหร่คะเนี่ย เว้ย
เหมือน
เซตนี้แสนสองค่ะ
ทำไมมันเหมือน
ประมูลนะคะแว่นตาพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวปันเซ็นตรงนี้ให้นะคะแว่นตานี้มูลค่าหนึ่งหมื่นสตาร์ทที่หนึ่งหมื่น bid เลยค่ะ bid เลย bid ละยี่สิบ bid ละยี่สิบ
ไม่เอาไม่เอาแบบ วัยรุ่นแล้วเหรอ ตรงวัยรุ่นแล้วเหรอ
ใช่ กุชชี่
ตรงวัยรุ่นแล้วนี่
ไม่รู้ ไม่รู้ใส่ไปเรื่อยหนูอะไม่ไม่เรื่องเยอะหนูก็ใส่ใส่หมดเลย
เอาละ ถึงเวลา ต่อจากนี้ไป พบกับกล่องสุดท้าย
อะไร
กล่องไหน
อันนี้มันเป็นแว่นตา
นั่นไง
อยู่ไหนอ๋อ
แบบกะกองกอง
ยังไม่
ประมูลประมูลเก้าร้อยเก้าเก้าโอ้โหพี่นักวิ่ง้เสียราคา
อู แบงค์พันว่ะ
เสียราคามากนะคะ
แบงค์พันน่ะ
แบ่งพันอะไรอะ
อ้าวจดหมายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกล่องน้อยก่อน
จดหมายหน่อยนะ
กระเทินดูดูให้หมด
กล่องน้อยกล่องน้อยทุกคนลุ้นกล่องนี้มากๆเลยถ้าทุกถ้าตาดำทำให้ทุกคนผิดหวังนะ
ไหน
เนี่ยพี่ๆสำนักงานอ่ะไม่มีใครทำงานทำการเลยมารอลุ้นอันนี้
เนี่ย
เอาเลย
ไหนกุ้งขยะ
สองหมื่น
อะไร
แกะเลย
ให้เดาให้เดาว่าคืออะไรก่อนให้เดาก่อนคิดว่าอะไร
นี่ว่าเงิน
ใช่นี่
เบามากใช่ไหม
เห็น
เปิดเปิดว่ะ
คือไหม
พี่ยังไม่เห็นเจ้าของกล่องเลยว่าเขาอยู่ไหนนะพี่จะเปิดของเขาอะ
คือไหมเนี่ย คือไหม
ไม่คือหรอก
เห็นแต่เสือแบบนี้
ยายหน่อยอยู่ไหน ฮะ
เห็นแต่เสือ
จริงยิ่งก็บ้านแขนยาวเหลืองนี่
เออเห็นแต่เสือ
เดี๋ยวทำงานแล้วอ้าวพี่พลอยพี่พลอยรอดูกล่องนี้ก่อนแกะเลยแก๊งบ้านเมาส์อยู่นะแก๊งบ้านเมาส์อยู่นะคะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะ พี่กุ้งเสียงดัง แกะแล้วแกะแล้ว เปิดเลยเปิดเลยลุ้นลุ้นลุ้น
หมื่นหนึ่ง
หนูว่าไม่ใช่อ่ะ เพราะว่า ไอ้ไอ้
หนึ่งหมื่น
ไปไปแยกย้ายแยกย้ายทำงานทำการไปไปไปแยกย้าย
เอ้ามาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
แยกย้ายทำการทำงานเอ้า
เสี่ยง
ลูกอม
โอ
โอ้
้
ต้องมีอะไรได้อยู่ข้างในอ่ะนั่น
มันต้องมีอะไรสัก
นั่นไง
เออต้องมีแหละ
อย่าง
ป้าไม่ได้เอามาเปิดนะ
ลูกอม
ไหนว่าเปิดดูซองแดงไม่ไม่ไม่มีอะไรกินเองดีนะ
หนึ่งบาท
ไปไปแยกย้ายทำงานไป
ไหนดูดีดี
มันต้องมีมันต้องมี
อะไรไม่มี
มันต้องมีมากกว่านี้
มีแต่ลูกอมเดีย เนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งกล่อง ไปแยกย้ายทำงานทำการอู้เสียเวลาว่ะอู้
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกมันอยู่ข้างในข้างล่างอ่ะดูดีที่โอเคดิ
อู้เสียเวลาเสียเวลา
หาดูอีกเฮ้ยเฮ้ยดูใต้กล่องที่มีไหมดูใต้กล่องก่อน
ใครวะ
ดูใต้กล่องเนี้ย
น่ารักอ่ะ
โอ
ไป้อมเลยนะ
ย
โอ้ยตาดำ
ตาดำ
ไม่ไม่
ตา
ตา
ไม่ใช่
ดำ
ดำดูทุกคนลุ้น
ไม่ใช่ค่าส่งแพงกว่าลูกอม
ทุกคนลุ้นดูดู ดู
ไม่ใช่ค่าส่งแพงกว่าลูกอมหรือเปล่า
อันนี้อะไรเนี่ย
แว่น
แว่นตา
แว่นกุชชี่ อ่านอ่านมันต้องมีอะไรเล็ดลับ
ทองหนึ่งบาท
สองสีเอามาสามสี
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่กวางพวกเราทีมบ้านเมาส์รักพี่ ทั้งสองคนมากๆและจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่สองคนแบบนี้ตลอดไป
เออ
รอรุ่นรอรุ่น
มีความสุขมากๆขอให้
ตาดำ
อะไรนั่น
ประสบความสำเร็จ
บราวนี่
สิ่งที่หวังรักและเป็นห่วงจากทีมงานบ้านเมาส์เดี๋ยวเดี๋ยวของในกล่องอาจมีค่านะ จ้ะมีค่า อ่านให้จบก่อนวะ ขอโทษนะที่ ที่อะไรอะปริ้นมาเขียนไม่เป็นอ๋อไม่เป็นไร ไอ้เมื่อวานน่ะน้องเขาโอนเงินเข้าให้แล้วในไลฟ์เมื่อวานอ่ะเออแล้วน้อง
กี่ละกี่แสน
แล้วน้องเขาก็บอกว่าในกล่องมีมูลค่าอีกหนึ่งล้าน หนูก็เลยลุ้นเลยวันเนี้ยวันนี้หนูต้องได้แหละหนึ่งล้านแหละจริง เนี่ย
หนึ่งบาท ตาดำ
ลูกอมหนึ่งล้านเม็ด ตาดำตาดำอ่ะ ทุกคนตอนนี้กาหัวตาดำหมดเลยอ่ะ พี่เบล เอฟ ซี คิดถึงมาโผล่หน้าให้ เอฟ ซี เห็นหน้าหน่อย ทุย
อืม
ทีกวางถามหาไอ้เบล
ร้านจริงๆว่ะ
บอกว่าเบลเข้า
ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะคะ
เบลเข้าป่าไปแล้ว
เอากล่องให้หนูกล่องหนึ่งดิพี่กุ้ง
ได้ต้นไหนมา
อ๋อ
เอา
ได้ต้นไหนมาเนี่ย
ได้
หนึ่งล้านจริงๆว่ะ
ไม่สวยแต่ว่า ดาวแบบสารแหน่ให้พี่เจ๋ว
แว่น
อะไรอะไร
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง ปิดปิดปิดประมูลหมื่นหนึ่ง
ของพวกผมยังไม่ถึงอีกเนี่ยไม่มีเลยค่ะ ไม่มีไม่มี ใช่ชื่อตาดำอ่ะดังทั้งสำนักงานแล้วตอนเนี้ย
ตาดำ
นั่นนั่นนั่น
แม่ให้รุ่นแล้วกินบ่
จ้ะ มันมันน่าจะไม่ถึงตู้ปันสุกหรอกหนูว่านะ
เอาแล้วตังเราด้วยเหรอ
ตาม โอ้ไปยังงี้ยื่นให้เนาะ แม
ไม่นี่มีอะไรมาปันสุก
่
กุ้งเอาปันสุก เอาปันหน่อยดิ
นั่นนะ
อันเนี้ยมากับในไอ้กล่องเมื่อกี้ ที่พี่กุ้งแกะ แล้วก็การ์ด ใช่ค่ะ
เอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ ฝากทุบตาดำด้วยฝากทุบตาดำด้วย
ตาดำอย่าให้เจอ
<laughs> บ๊ายบาย
อันนี้อันนี้อีกไหมนี่